การเปิดใช้งานกล่อง Dynamic Input สำหรับโปรแกรม AutoCAD เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่เราได้ติดตั้งโปรแกรมมาแล้วนะครับ ตัวกล่อง Dynamic Input จะไม่ปรากฏให้เราใช้งาน ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะใช้งานกล่อง Dynamic Input เพื่อสำหรับดูค่าสถานะต่างๆ หรือว่าการป้อนค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ เราก็สามารถไปเปิดใช้งานได้ที่ปุ่ม Customization ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วให้ให้ไปติ๊กถูกตรงหน้าคำสั่ง Dynamic Input ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราติ๊กเสร็จแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีไอคอนเพิ่มเติมเข้ามาบนแถบ Status Bar นะครับ ก็คือไอคอนนี้ ซึ่งก็จะเป็น Dynamic Input ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะที่เป็น Off อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดใช้งานเราก็ติ๊กที่ลงไปแบบนี้นะครับ เราทดสอบนะครับ เราจะวาดคำสั่งลาย สังเกตว่าก็จะมีกล่อง Dynamic Input เคลื่อนที่ตามเคอร์เซอร์เมาส์นะครับ ไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปตำแหน่งไหน ก็จะมีกล่อง Dynamic Input สังเกตว่ากล่อง Dynamic Input เองก็จะมีข้อความที่เหมือนกันกับแถบ Command Line นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เราจะป้อนค่า เราก็สามารถป้อนค่าผ่านกล่อง Dynamic Input ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเลื่อนเมาส์มาพิมพ์ที่ Command Line นะครับ อย่างตัวนี้ First Point ก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นตรงที่เราจะวาด เราจะวาดที่ตำแหน่งไหน เช่น เราจะวาดที่ตำแหน่ง x เป็นร้อย ถ้าเราจะเลื่อนกล่องแล้วก็ใส่คอมมาครับ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะเลื่อนกล่องไปเป็นแกน y ให้เรา ก็จะแสดงให้เราเห็นแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปยังไงนะครับ ก็จะบอกค่าของเราอย่างที่นี้กล่องแรกก็จะบอกค่าของระยะของหน่วยนะครับ ที่เราเคลื่อนที่ไปว่าเราเคลื่อนที่ไประยะกี่หน่วย และก็เส้นนี้มีมุมอยู่กี่องศานะครับที่ถ้าเกิดว่าเราปิดตรงนี้ไว้ ถ้าเราปิดสังเกตว่ากล่อง Dynamic Input ก็จะหายไปแล้ว เราก็จะไม่สามารถป้อนค่าหรือว่าเห็นค่าต่างๆของเส้นได้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่าเพิ่มเติม เช่นเราต้องการจะขยายตัวเลขให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าตัวเลขบนกล่องมันใหญ่เกินไปเราจะทำให้เล็กลง ให้เราคลิกขวาที่กล่อง Dynamic Input นะครับ คลิกขวามือ แล้วก็ไปที่ Dynamic Input Setting เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ติ๊กไว้เลยนะครับ เราก็จะให้แสดงผลของตัว Pointer Input และก็ตัว Dimension ส่วนตัวที่เราจะปรับนะครับ เราก็จะมาปรับขนาดอยู่ตรงนี้ จะเป็น Drafting คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีเรื่องของ สีนะครับ สีที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองส่วนคือมุมมองของพื้นที่ที่เราเขียนแบบอยู่ก็คือตัวโมเดล ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Layout Preview ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับที่เราจะใช้สำหรับการพลอตแบบหรือว่าพิมพ์แบบนะครับก็จะมีมุมมองแบบนี้ที่ต่างกัน ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับว่า เราจะใช้สี กล่อง Input เป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งเราก็เปลี่ยนได้ เช่นเอาเป็นสี สีแดงนะครับ Apply Code สังเกตว่ากล่องของเราก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้เช่นกัน อันนี้คือเปลี่ยนสีนะครับ กลับคืนเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ Apply and Close ส่วนตัวนี้ไซส์นะครับไซส์ก็คือขนาดของตัวหนังสือ ตัวหนังสือของกล่อง Input เราจะ เลื่อนได้ใหญ่สุดคือขนาดหกนะครับ เล็กสุดก็จะเป็นลบสาม ตอนนี้เราเอาไว้สูงสุดคือหก ส่วนตัวนี้ก็คือความโปร่งใสของกล่องนะครับ ว่าเราจะให้กล่องข้อความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนบางท่านเวลาเขียนแบบอาจจะ เห็นชิ้นงานไปด้วยแล้วก็ให้มองเห็นตัวกล่อง Dynamic Input ไปด้วยนะครับ ก็อาจจะปรับโปร่งใสเยอะหน่อยแต่ท่านไหนที่ไม่ได้สนใจว่ากล่อง Input จะทับชิ้นงานอยู่ อยากเห็นอยากเห็นตัวกล่องชัดเจน เราก็เลือก ความโปร่งใสเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการปรับสีปรับขนาดและก็ปรับความโปร่งใสของกล่อง หลังจากที่เราปรับเสร็จแล้วเราก็กดโอเคได้เลย ก็คลิกโอเคอีกรอบครับ